เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมเยี่ยวนึงปวดเยี่ยวอ่ะ
รีบมานะ ไม่รู้จะร้องอะไรแล้วไง
ร้องไห้อะ
เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
คุกเข่า
พูดผิด
มึงก็ขอแต่ละเพลงเนาะ
เออเอาเพลงธรรมดาไม่ได้เหรอ
ยาพิษ
ฮะ
ยาพิษ
ยาพิษหมดเหลือแต่ยาบ้า มีข่าวมาว่าบอกว่าแผ่นดินจะไหวนะภายในเร็วๆนี้
ใช่ครับ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโลกหมุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโลกหมุนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโลกหมุนเลยเฮ้ยโลกหมุนเลย
เฮ้ย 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 โอ้ยแผ่นดินไหวขนาดนี้แล้วไอ้ไอ้ไม่จะเป็นยังไงวะไปดูมันปะ
ลองไปดูดิพี่มันเดินไปทางนู้นอ่ะ
เออไปดิไปดิ เฮ้ยไอ้เป็นไรปะวะ
มันเป็นอย่างไอ้ของมันใหญ่นะเชฟ
อุบะเกินไปสามเก้าแต่งของแท้